สว่านขนาดใหญ่ สาม ระบบขอแนะนำเลยครับ เป็นของเรียมนะตะกร้านี้ ราคาไม่แพงครับผมนี่อุปกรณ์มีมาให้ครบเลยนะครับ สามารถปรับนะครับได้ถึง สาม แบบทั้งตัวสว่านนะครับ อ่าแบบสว่านหมุนเกลียวนะครับผมอ่า สว่านนะครับ สว่านเจาะนะครับผมแล้วก็กระแทกนะฮะ นี่ แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความแรงมากๆนะครับ เป็นของยี่ห้อเรียมนะครับตะกร้านี้ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีครับผม กดซื้อกดสั่งกันได้ ตะกร้านี้มีพร้อมกับตัวหัวเจาะ ให้ด้วยครับ แถมหัวเจาะให้เลย ซึ่งหัวเจาะก็จะมีแบบแบบซิลนะครับ แบบเจาะนะครับผม เจาะปูนนะครับผมนี่ หลายหัว เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ให้ด้วย ตัวกระแทกก็มีเหมือนกัน กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปได้เลยครับผม ยี่ห้อนี้ใช้งานได้ดีครับผม แล้วก็มีตัวจับให้เรียบร้อยนะ เยี่ยมมากของเรียมครับผม สุดยอดจริงๆครับ อันใหญ่ด้วยนะ อันใหญ่ด้วย วัตต์เขาเต็มเลย ใหญ่แล้วก็แรงด้วยนะครับผม จะไปให้ดู โอเค เยี่ยมเลยครับ สว่านเจาะสามระบบครับผม สุดยอดเลย